สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิส 1997 ครับวันนี้ผมจะพามาปรับตั้ง Preload นะครับโช้คอัพหน้าของ BP51 นะครับว่าวิธีการปรับ Preload เนี่ยเขาทำกันอย่างไรบ้างนะครับแล้วทำไมต้องปรับ Preload ด้วยนะครับโอเคนะครับทำไมเราต้องปรับ Preload นะครับคือการปรับ Preload เนี่ยนะครับก็คือการปรับความสูงนะครับของรถนะครับผมตัวนี้ก็คือปรับความสูงด้านหน้าของรถนะครับให้ balance กับ ความสูงของด้านหลังของรถนะครับ แล้วก็จุดเด่นของไอตัวโช้คอัพ BP51 เนี่ยก็คือมันสามารถปรับ preload ได้นะครับหลายระยะมากนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถเรามีกันชนนะครับเราต้องปรับ preload เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักกันชนหรือว่าน้ำหนักรถเรานะครับความสูงรถเรามันไม่ balance นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นจากข้อมูลทางเทคนิคนะครับของแต่ละที่นะครับของแต่ละค่ายนะครับค่ายนี้ก็คือของ ARB นะครับเราต้องปรับ preload นะครับให้ระยะยืดยุบของโช้คเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับวันนี้ผมก็จะพามาปรับตั้ง preload นะครับผม ตามชมเลยครับ